ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพและคณะ จะได้กล่าวถึงประวัติของวัดเขียนเขตพระอารามหลวง และจะได้นำท่านสาธุชนทั้งหลาย ชมศาสนวัตถุที่สำคัญภายในพระอาราม
วัดเขียนเขตเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบสาม หมู่ สอง ตำบลบึงยี่โถ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี มีที่ดินตั้งวัดจำนวน เก้าสิบ ไร่เศษ วัดเขียนเขตได้สร้างขึ้นราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า โดยมีหม่อมเขียนหม่อมในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสายสนิทวงศ์ เป็นผู้มอบที่ดินในการสร้างวัด เริ่มแรกเดิมทีวัดเขียนเขตนั้นเป็นสำนักสงฆ์ มีหลวงพ่อดำเป็นเจ้าสำนัก และเป็นเจ้าวาดรูปแรก ครั้งแรกวัดนี้สร้างขึ้นโดยเอาไม้ไผ่มาทำเป็นพื้น เอาหญ้าปือมาทำหลังคา ต่อมามีพระเณรจำพรรษามากพอสมควร หม่อมเขียนพร้อมด้วยเครือญาติสนิทวงศ์และประชาชนในท้องถิ่นนี้ ได้เห็นความลำบากของพระเณรที่อยู่จำพรรษา จึงได้ช่วยกันบริจาคทรัพย์สร้างกุฏิขึ้น โดยเป็นกุฏิทรงไทยจำนวนหกหลัง เพื่อเป็นสมบัติในพระพุทธศาสนา วัดเขียนเขตเดิมชื่อวัดสาลีเขตตาราม มีความหมายว่าอารามมันเป็นเนื้อนาบุญแห่งข้าว เพราะวัดนี้ตั้งอยู่ในทุ่งหลวงรังสิต ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า หม่อมเขียนได้ทูลขอพระบรมราชานุญาต ขอพระราชทานวิสุงคามสีมา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ได้เสด็จมาตรวจการคณะสงฆ์และได้มาพักแรมที่วัดสาลีเขตตาราม พันตรีหม่อมราชวงศ์สุวพันธ์สนิทวงศ์ และพลเอกเจ้าพระยาวงศานุประพันธ์ ซึ่งเป็นโอรสของหม่อมเขียน ได้ทูลขอพระราชทานเปลี่ยนนามวัด เพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่หม่อมเขียนและราชสกุลสนิทวงศ์ สมเด็จพระมหาสมณเจ้าจึงทรงตั้งนามใหม่ว่าวัดเขียนเขต หมายถึงอารามมันเป็นเนื้อนาบุญของหม่อมเขียน วัดเขียนเขตได้รับการยกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยส สามสิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด วัดเขียนเขตได้เปิดการสอนพระปริยัติธรรมแผนกบาลี โดยมีหลวงพ่อพระครูศรีธัญญาภรณ์ ปัจจุบันคือพระเดชพระคุณพระเทพรัตนสุธี และได้รับความเมตตาจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ อดีตเจ้าคณะใหญ่หนกลางวัชนะสงคราม ซึ่งในสมัยนั้นคือพระธรรมวโรดม ได้ส่งครูสอนมาจากวัชนะสงครามมาช่วยสอน และมีนักเรียนสอบไล่ได้เป็นจำนวนมาก ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด วัดเขียนเขตได้รับการแต่งตั้งเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีประจำจังหวัดปทุมธานีแห่งที่หนึ่ง ศาสนสถานที่สำคัญภายในวัด พระอุโบสถมีลักษณะทรงไทยสามชั้นสี่ชาย เป็นแบบคอนกรีตเสริมเหล็ก หน้าบันประดิษฐานพระปรมาภิไธยย่อสอทอ บานประตูหน้าต่างแกะสลักลวดลายเกี่ยวกับพุทธประวัติ ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลอง พระมณฑปพระชัยเกศทอง ประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เก้าวัด ประกอบด้วยหลวงพ่อพระพุทธโสธร หลวงพ่อวัดเขาตะเขา หลวงพ่อโตวัดบางพี หลวงพ่อวัดบ้านแหลม หลวงพ่อพระพุทธชินราช หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง หลวงพ่อวัดไร่ขิง หลวงพ่อพระไพรีพินาศ และพระชัยเกศทอง ซึ่งมีความหมายของพระพุทธรูปว่าชัยชนะอันเป็นยอดแห่งความรุ่งเรือง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำวัดเขียนเขต พระวิหารบุรพาจารย์ ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลอง และรูปเหมือนอดีตเจ้าวาด ปัจจุบันเจ้าวาดวัดเขียนเขตพระอารามหลวง คือพระเดชพระคุณพระเทพรัตนสุธี ด็อกเตอร์เปรียญธรรมห้าประโยค ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าวาดพระอารามหลวง